ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สังหารไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย พวกเราดับไปหนึ่ง สังหารไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โจมตี กำจัดสังหารไปหนึ่ง พวกเราถูกโจมตี
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สังหารไปหนึ่ง
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สังหารไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
หารไปหนึ่ง ปะทะศัตรูโจมตี
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ปะทะศัตรู ศัตรูถูกโจม
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สังหารไปหนึ่ง
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
เราถูกโจมตี สังหารไปหนึ่ง
ภารกิจสำเร็จ ศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สังหารไปหนึ่ง จับไปหนึ่ง
ภารกิจสำเร็จ ศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร